โอ้ยเบื่อชิบหายแม่ง คิดมากี่ลายอ่ะคิดมากี่ใบกี่สีแม่งก็ลายเดิมแล้วตอนนี้ยอดก็ขายไม่ออก
หิวด้วยหิวชิบหายเลยตอนเนี้ย
หาอะไรเบื่อๆทำกันไหม
เออหาอะไรทำดีกว่าเว้ยพวกเรา
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
ทำเบื่อเบื่อเงี้ยเหรอ
อะไรจะไปทำอะไรเบื่อ
อะไร
มันเบื่ออยู่แล้ว
คือตอนนี้เอาจริงๆแม่งกำลังจะล้มทั้งยืนอยู่เลยเนี่ย
เหมือนฉันกำลังจะตายอ่ะ
เฮ้ยถ้ามันหนักกันขนาดนี้อย่าอยู่คนเดียวเลยเว้ย
เฮ้ยโอ้เพลงดีดิ
โอ้ย
เฮ้ย
เรียกบอสมา
ผมพูดจริงนะผมเบื่อหน่ายมากเลย ผมอยู่ข้างนอกผมดูวงจรปิดผมไม่เห็นพวกคุณทำงานกันแม้แต่นิดเดียวโอ้ตาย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 
จะเที่ยงแล้วบอสจะเที่ยงแล้วบอสทำเองไหมผมหิวก็หิว
พวกคุณไม่เคยทำอะไรกันเลยนอกจากดื่ม
หยุด
แล้วก็ออกไปร้องเพลงแล้วไปทำงานแล้วคุณก็กลับมาดื่ม
บอสดูการดื่มของผมทำให้ได้ผลิตภัณฑ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้บริษัทเรากำไรเท่าไหร่แล้ว
ผมเปิดบริษัทมาผมหวังว่าพวกคุณจะทำงานและมีเงินเข้าบริษัทยอดของเงินที่เข้ามาในบริษัททุกวันนี้คือยอดขายแก้วยอดขายแก้ว
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ดีใจเฮียเฮียเฮียอะไรกัน
ไม่ได้เข้าบริษัทเหรอบอส
งานไม่ใช่ขายแก้วงานคือทำงานให้องค์กรของเรามันยิ่งใหญ่ใหญ่โต
เดี๋ยวนะบอสถ้าบริษัทเราไม่มีกำไรนี่บอสจะมีเสื้อดีๆอย่างนี้ใส่ไหม
คุณเคนคุณคิดว่านี่คือเสื้อ
เออคืออะไรฮะ
อันนี้ม่านบริษัท เอางี้ผมรู้แล้วพวกคุณเนี่ยดื่มแล้วก็ไม่ค่อยพักผ่อนกันใช่ไหม
ครับ
performance มันเลยตก
บอสจะทำอะไรอ่ะ
ก่อนจะไปกินข้าวกลางวันครับผมขอเวลาแป๊บเดียว ขอตรวจร่างกายหน่อย
โอ้ยอะไรบอส
จะบ้าใครที่ไหนเขาตรวจตอนนี้
เอางี้นะ
บอสขอร้องขอหมอรอก่อน
ไม่เอาบอสไม่เอาอยากตรวจคนเดียวบอสพวกผมแข็งแรงดีอยู่
ผมตรวจประจำพวกคุณน่ะไม่ค่อยตรวจเพราะพวกคุณน่ะงานก็ดึก ดื่มก็จัดผมขอแป๊บเดียว10 นาทีแล้วคุณเข้าไปกินข้าวกัน
เฮ้ยเอางี้นะเคลียร์เลยนะ ไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยมาตรวจจบ
ยังไม่ตรวจบอส
ไม่ได้
มีแรงจะได้ทำงานไปเว้ย
ผมไม่ได้มีความเคารพบอสไม่ได้อะไรเลย
ประจำปีหรือประจำเดือนก็ไม่รู้
อ๋อใช่ประจำเดือนไปเว้ยพวกเราเฮ้ยไม่เอาเว้ย
คุณหมอมาพอดีเลยครับ
เฮ้ย
รถติดเลยมาสายขอโทษจริงค่ะ
ตรวจก่อนก็ได้บอส
ผมก่อน
ยังไม่หิวครับบอส
ก่อน
นั่งให้หมดเลย
อยากตรวจสุขภาพมานานแล้ว
จริงๆคุณหมอสวัสดีครับคุณหมอเชิญนั่งก่อนครับ
บริษัทเรา
เชิญนั่งก่อนครับ
ดีเว้ย
คือตอนนี้บริษัทของผมเนี่ย performance ตกมากเลยผมรู้สึกว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดีฮะวันนี้ผมก็เลยโทรตามคุณหมอมาผมอยากให้คุณหมอมาตรวจร่างกายประจำปีหน่อยอยากจะรู้พวกค่าเลือดนะครับพวกค่าไตค่าตับอยากรู้ค่าสุดท้ายสำคัญมากเลยค่ารักเองครับค่ารักเองครับบอส แหม หมาห่วงก้างเลยหมอสวยหน่อยจะเอากันอย่างเดียวเลย
งั้นบอกขออนุญาตถามประวัติคนไข้แต่ละคนเลยกันแล้วกันนะคะร้อนเหรอคะ
ไม่ใช่จะให้ตรวจชัดๆครับผม
ไม่ได้คืออันนี้ที่เห็นเนี่ยไม่ได้ผื่นนะครับสาเหล้า
ขอชื่อหน่อยค่ะ
ชื่อเคนครับ
เคนธีรเดชปะคะเนี่ยหล่อขนาดเนี้ย
เคนธีรยศเท่านั้นครับตอนนี้มันได้แค่นี้จริงๆครับหมออุ๊ยโหมันจะได้ยินหรือเปล่าครับหมอลองตรวจ
มีคนอื่นรอตรวจด้วยนะครับ
โอ้โห หัวใจเป็นไงครับ
หัวใจเต้นปกติดี
ไม่ใช่หัวใจหมอเป็นไงบ้างครับ
คุณหมอคนแรกเสร็จยังฮะคนนี้จะเป็นลมแล้ว อายุเยอะแล้วรีบตรวจคนนี้ดีกว่า
ขออนุญาตถามอาการนิดนึงนะคะ
พนักงานคนสองเชิญครับ
ขออนุญาตถามอาการมีไอจามอะไรบ้างไหมคะวันนี้
ไม่มีไอจามครับหมอพี่แต่ไอจีครับผมพี่แต่ไอจีครับผม รับไหมครับ
บ้าล่าสุดผมเห็นพี่เล่นไฮไฟอยู่
ถ้าไม่มีไอจามก็ไม่มีอาการน่าเป็นห่วงนะคะขออนุญาตถามคนต่อไปนะคะ
เป๊กครับ
คุณเป๊กชื่อคุณเป๊กใช่ไหมคะ
เป๊กครับ
คุณเป๊กนะคะ
ไม่ใช่ครับหมอสเปคเลยครับ
อ๋อไอ้ที่เป๊กเป๊กไม่ได้ชื่อเหรอฮะ
ไม่ได้ชื่อ
อ๋อหมอเป๊กเลย
สเปคเลย
ผมบอกหมอนี่หมอโชคดีนะฮะนี่หมอเจอหลังแต่งงานก่อนแต่งงานหนักกว่านี้เยอะ
คนต่อไปนะคะ
ไม่ถามชื่อไหนเหรอครับ
คนไข้ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อศิลาจ้ะ
อุ้ยคุณศิลาชื่อหล่อมากเหมือนหน้าตาเลยนะคะ วันนี้อาการเป็นยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วป่วยมากเลยครับคือแต่ไม่อยาก admit นะครับหมอทำไงดีอะ
คือปกติถ้าป่วยหนักขนาดนี้ทางโรงพยาบาลจะแนะนำให้ admit ดูอาการก่อนนะคะ
แต่ผมอยาก add ไลน์มากกว่า
เราก็เอาเรื่องจริงมาพูดอีกแล้ว
คนต่อไปครับคุณหมอครับ
คนต่อไปนะคะขออนุญาตถามชื่อได้ไหมคะ
สวัสดีครับคุณหมอ
วันนี้มีไข้มีอะไรบ้างไหมคะ
ชื่อป๊อกครับมีไข้เล็กน้อยแต่อยากทราบว่าคุณหมอมีไข้หรือเปล่า
โอ้ตั้งแต่ออกจากสารแหน่เล่นคมขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่เนี่ยพี่เปิ้ล
พี่เปิ้ลนคร
แล้วพี่เปิ้ล
ไม่ใช่พี่เปิ้ลครับบอส
บอสคะหมอว่าพนักงานของบอสทุกคนนี้อาการดูไม่น่าเป็นห่วงนะคะแต่ว่าตอนนี้แบบว่าหมอขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
เชิญครับเชิญครับเชิญ
เดี๋ยวกลับมาหานะคะ
เชิญครับคุณหมอเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เนี่ยบริษัทนี้ดีสุดๆ
ตอนนี้สดชื่นมาก
ดีมาก
ไม่ต้องกินข้าวได้เลย
บอสขอบคุณมากครับบอสยอด
แป๊บนึงนะฮะ
บอสเมื่อกี้
ไม่หิวข้าวกันแล้วเหรอฮะ
ไม่หิวแล้วครับ
อิ่มทิพย์เลย
ดีเลย
บอสว่าใครจะได้พวกผมอะใครจะได้
ผมจองได้ไหมผมจองได้ไหม
ผมว่าพวกคุณใจเย็นดีกว่า
ครับผม
พวกคุณอย่าวู่วามนะเดี๋ยวคุณหมอเขาจะตกอกตกใจไปนะอย่าไปทำเลย
ค่อยๆนะ
คุณไปทะเลอร์ทะล่าผมว่าพวกคุณใจเย็นๆกันก่อนเอาแค่พอจีบๆได้
มาแล้วมาแล้ว
คุณหมอกลับมาแล้วครับเชิญครับเชิญครับ
งั้นผมทำตัวเรียบร้อยหน่อย
เชิญครับเชิญครับ
แต่เอาจริงนะ
ไม่มีใครมีอาการอะไรเพิ่มใช่ไหมคะ
มีครับนิดนึงครับหมอครับมันรู้สึกว่ามันเป็นผื่นครับอุ้ยไม่อยากเป็นผื่นไปรักเอ๋
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาก่อนผมปลุกกัน
เป็นผื่นเหรอคะแพ้อะไรมาหรือเปล่าคะ
คือผมไม่อยาก ผื่นไปรักคนอื่น เผลอไปรักคนอื่นครับหมอ
หมอว่าอาการของทุกคนเนี่ยคงที่ปกติดีไม่มีใครมีอาการน่าเป็นห่วงเลยนะคะแต่ตอนนี้สิ่งที่หมอเป็นห่วงแล้วก็ต้องเรียนแจ้งทุกคนให้ไวที่สุดก็คือ หมอเนี่ย มีผัวแล้วค่ะ
หมอมีผัวแล้ว
ไม่ไปกินข้าวไหม
ใครอะ
บอสช่วยตอบแทนคุณหมอได้ไหมคะ
เลิกงานเลยเว้ยให้พวกเราไป
ถึงเวลาที่ผมต้องพูดความจริงแล้วสิครับ
ครับ
จริงๆแล้ว
อย่าบอก
บอสจริงเหรอเนี่ย
นี่คือภรรยาผมครับ
อ้าว อกหักก่อนพักเที่ยง ชื่อเพลง
ผมแค่อยากจะดูอาการพวกคุณว่าพวกคุณป่วยจริงหรือเปล่า
อกหักก่อนพักเที่ยงครับผมเดี๋ยวผมจะเขียนเพลงนี้
ซิงเกิลใหม่เหรอครับ
ซิงเกิลใหม่ครับ
เดี๋ยวจะเขียนให้บริษัท
เดี๋ยวเขียนให้บริษัทเลยครับ
อันนี้ขอโทษทีนะครับฟีเซียนหลังป่ะ
ครับ
โหแล้วหมอทั้งสวยทั้งฉลาดไม่
น่าอยู่กับบอสเลยเนาะ
เฮ้ยคุณจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะผมเป็นเจ้าของบริษัทผมเอาหมอมาเพื่อผมจะตรวจพวกคุณ
เรียกหมอมา
ผมเอาหมอมาเพื่อจะเอามาตรวจพวกคุณเพราะว่าจะได้รู้
พาหรือชวนได้ไหม
ผมพาหมอมาตรวจพวกคุณเพื่อผมจะได้รู้ว่าพวกคุณ performance งานเป็นยังไงและผมจะได้รู้ด้วยว่าถ้าวันหนึ่งหมอมาคนนี้แล้วผมไม่อยู่พวกคุณจะบ้ากามใส่ภรรยาผมไหม ซึ่งวันนี้มันพิสูจน์แล้วว่าพวกคุณบ้ากามจริงฉะนั้นผมไล่พวกคุณออกให้หมดไป
ออกไปเลยรอเฮียอะไรล่ะ
ไปออกไปออกไปออกไปหมด
ออกก็ออกไม่เอ้ย
ผมสัญญาเมียรักของผม ผมจะไม่พาคุณมาเจอผู้ชายคนนี้อีกแล้วไอ้ผู้ชายพวกนี้มันบ้ากาม มันทำวงดนตรีบังหน้าไปเท่านั้นแหละ ถึงเวลาจริงๆไอ้พวกร้องเพลงรักมันอันตรายทุกคนยิ่งไอ้พวกวงล็อกแบบนี้เนี่ยพอกินเหล้ากินปลาเมื่อไหร่แล้วก็มือถึงปากถึงผมเชื่อเลยนะว่าหลังจากนี้ผมจะไม่พาคุณมาเหยียบที่นี่อีกเอาไว้เจอกันที่โรงพยาบาลนะจ๊ะที่รักแน่ที่รักที่รักยังอยู่ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยที่รักหายไปไหนแล้ววะไอ้บ้าปล่อยพูดคนเดียวตั้งนานโอ้โหเฮ้ยอย่าบอกนะมันไปกับวงแล้วเฮ้ยที่รักกลับมาก่อน